เอาเลยครับสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาว DZee Gamer ทุกคนนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม plantsvszombies นะครับผมนะฮะวันนี้เราก็จะมาเล่นกันในภาคหนึ่งกันอีกแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นขอรดน้ำต้นไม้แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็เอานี่ให้มันแดกไปซะนะครับตอนนี้ต้นไม้ของเราก็ใหญ่โตหลายหลายต้นด้วยนะครับ หลายต้นมากนะครับ ซึ่งเราก็ต้องเก็บตังค์ไปเรื่อยๆนะครับผมเพื่อที่จะสะสมตังค์แล้วก็ไปซื้ออื่นๆนะครับ ภาคนี้มันเก็บตังค์ได้ง่ายมากนะครับมีแต่ตังค์อย่างเดียวไม่มีอื่นนะครับ <laughs> และไม่ใช่แค่นั้นนะมีกลางคืนด้วยนะครับนี่แล้วก็ต้นนี้นะครับเราต้อง สะสมมันนะครับให้ถึง100ฟุตหรือเปล่าจำไม่ผิดนะครับอันนี้ก็มาอีกแล้วโอ้โห เราต้องเสียตังค์เพื่อการซื้อปุ๋ยให้กับมันนะครับ แต่ไม่เป็นไรมันก็ให้ตังค์เรากลับมาเหมือนกันนะครับ สงสารไอ้หอยทากมากเลยนะครับเก็บอยู่ตัวเดียว สงสารมากเก็บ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 กูช่วยมึงเก็บแล้ว โอเคแค่นี้พอ มาครับวันนี้เราก็จะมาเล่นกันใน Adventure นะครับเพราะว่ามินิเกมนี้เราก็พิชิตไปทั้งหมดแล้วนะครับ ส่วน อันนี้ก็พิชิตไปหมดแล้วเหมือนกันนะครับ แล้วก็ Survival ก็หมดแล้วเหมือนกันนะครับเหลือแค่ด่านนี้นะครับมันก็จะให้เราเล่นเรื่อยๆนะครับ โอเคมาเล่นกันใน Adventure ก่อนดีกว่านะวันนี้ลุยเลยในด่านนี้ก็มีตัวเต้นด้วยว่ะแล้วก็มันให้เรามา3นะครับ เอ้ยพอได้อยู่ถ้ามันให้ตัวกลางคืนมาด้วยแบบนี้นะครับ สุดเลยแล้วก็อันไหนอีกดี1 2 3นี่จำเป็น4ไป เอานิวเคลียร์ไปดีไหมวะ นิวเคลียร์นี้ไว้ใช้ในด่านนู้นดีกว่า แต่เอาไปเล่นๆก็ได้อะนะครับหนุกๆมาเลยครับเราจะใช้นิวเคลียร์กันนะวันนี้ <laughs> เอาไว้ร่อยไปเลยนิวเคลียร์เรา ไปเห็ดฟรีวางไว้ก่อนนะครับแรกๆแบบนี้มันก็จะช้าๆเนิบๆสักหน่อยนะครับผม กว่าจะไอ้ซอมบี้มันจะโผล่มาด้วยก็นานพอสมควรนะครับแต่ตัวกินหลุมศพนี่เราต้องสะสมนะครับภาคนี้มันต้องใช้75นะครับถ้าภาค2นี่เป็นของฟรีนะครับผมตัวกินหลุมศพ ไปอีกนะ อันนี้เพิ่มไว้อีกนะครับมาแล้วช่องนั้นนะครับเราก็สร้างดักไว้แล้วด้วย แก้วไปอีก เก็บสะสมกันไป2แถวไปเลยนะครับน้องเห็ด เห็ดหูหนีนะครับ <laughs> อย่าผวนอย่าผวนไป มาอีกแล้วเหรอวางไว้ตรงนี้ก่อนนี่ยิงไปแต่ไกล sniper นะครับน้อง sniper ไว้ด้านบนก่อนนี่ ไหนไหนเห็ดยังไม่ครบเลยนะครับเอาไว้ครบองค์ประชุมก่อนทีละอย่างนะครับ ไปด้านล่างก่อน แล้วก็ด้านบนไปอีกหนึ่งแก้ว อีกหนึ่งตัวเท่านั้น โอเคเห็ดรอหน่อย รอเห็ดก่อนโอเคครบแล้วนะเห็ด เฮ้ยหัวกรวยมาด้วยว่ะมันต้องเพิ่มแล้วตอนนี้ จะทันหรือเปล่าวะเนี่ยมีทั้งหมด3 wave นะครับถ้า3 wave นี่ต้องใช้เวลาสักหน่อยหนึ่ง วางไปก่อน กินหลุมศพออกไปก่อนนะครับ ทีละนิดทีละหน่อย ตังมันก็เริ่มมาเยอะขึ้นนะครับ โอเควางครบแล้ว รอเห็ดฟรีมาก่อนนะครับจัดการหัวกรวยไป สุดยอด มาฮะ เห็ด sniper ของเราก็ต้องสัก2นะครับสัก2แถว กินไป เห็ดตัวแรกของเราก็ใหญ่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปครับน้อง sniper sniper ยิงไปแต่ไกลนะครับเห็ดกลางคืน มาอีกครับอันนี้กินไปเลย เห็ดฟองน้ำก็ค่อยวางไปทีละชั้นทีละชั้นนะครับ sniper ให้ครบก่อน มาแล้ว wave แรก มาแล้วใช่ไหม มาแล้วนะครับ wave แรก นี่เห็ดฟรีวางไว้ด้านหน้าเลย ต้องรีบขุดออกนะครับเดี๋ยวเพราะว่ามันจะขึ้นมาจากหลุมศพได้ด้วยนะครับ ไหน วางไว้ก่อน เตรียมตัววางน้องฟองน้ำได้เลยนะครับเดี๋ยว เห็ดไปนะครับเดี๋ยวเราจะปิดฉากด้วยนิวเคลียร์นะครับ ระเบิดนิวเคลียร์ บอกเลยว่าหายทั้ง map นะครับ <laughs> สุดยอดมากแต่ว่ามันจะเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับนิวเคลียร์นี่ถ้าเอาในด่าน สระน้ำนะครับมันก็เขาส่วนมากเขาจะวางกันในน้ำนะ ใช้บัวแล้วก็วางไปนะครับ มันจะไม่กินพื้นที่นะครับผม ด้านหน้าจัดไปอันนี้กินหลุมศพออกไปอีกหนึ่งขั้นนะครับ เฮ้ยมาแล้วไอตัวประตู วางไปก่อน วางไปก่อนแล้ว ตัวประตูมาอีกหนึ่งนะครับตัวประตูนี่โคตรอันตราย ไหนกินหลุมศพออกไปก่อนนี่จะครบแล้ว เฮ้ยประตูมาอีกแล้วนะครับตรงนั้นยังไม่มีเห็ดฟองน้ำเลย จะไปก่อน เห็ดฟองน้ำต้องมาเพิ่มนะครับ หลุมศพขุดจะหมดแล้ว ฟองน้ำมาหน่อยเอาให้ครบเฮ้ยช่องนั้น ยังขาดอยู่ ไหวไหมเนี่ย เห็ดฟรีให้มันแดกไปก่อนเล่นๆ ไปครับ ฟองน้ำไปหัวหลุดไปเลย สุดยอดมากเห็ดฟองน้ำเราขุดครบแล้วนะครับ รอตังก่อนฟองน้ำมา นี่แน่ ขุดออกแล้วก็ขุดออก ไหนรอหน่อยครับ wave สุดท้ายกำลังมาแล้วไม่ใช่สุดท้ายสิ wave ที่2โทษ <laughs> ผู้ชอบพูดสุดท้ายตลอด ไหนไหนมา เอาไว้ครบครับตอนนี้กินหลุมศพหมดไปแล้วนะครับแก้วมาก นี่แน่ รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวเราจะใช้นิวเคลียร์นะครับ เพื่อมา เห็ดนิวเคลียร์ของเรา5 4 3 2 action ตูมนี่ สุดยอดนะครับแต่นี่ครับมันจะเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ เดี๋ยวมันโหลดช้าอยู่เหมือนกันนะเนี่ย รอ wave สุดท้ายมานะครับเราค่อยใช้กันอีกที ไปครับด้านบนนี่ ฟองน้ำ3ตัวนี่สุดยอดนะบอกเลย โอ้ยมันกินเห็ดฟรีเราเหรอ เอาไว้ครบ3ไปเลยครับครบองค์ประชุม แล้วเราก็น่าจะต้านมันไว้ได้แล้ว มันเป็นเห็ดกลางคืนนะแต่ว่าถ้าใช้กลางวันต้องเอาไอ้กาแฟไปด้วยนะครับ มาอีกแล้วเหรอเตรียมตัวนะครับ5 4 3 2 action ตูมนี่ สุดยอด เป็นไง มันยังไม่ถึง wave สุดท้ายเลยวะเนี่ย นานมากนะครับ เก็บตังค์อย่างเดียวเก็บตังค์อย่างเดียว เห็ดฟรีก็วางให้มันแดกเล่นๆด้านหน้าไปนะครับเห็ดนี้ด้วย อ่ะ wave สุดท้ายมาแล้วครับ เตรียมตัว ของเรายังโหลดไม่เสร็จเลยนะเพจนิวเคลียร์ ไหนๆมาหน่อย นี่ final wave เร็ว โหลดหน่อยนิวเคลียร์กูต้องการจะใช้มึง มาฮะตรงนี้ก็แล้วกันไป ตูมเรียบร้อย เอาชนะมาได้นะครับ เฮ้ยผ่านอะไรวะเนี่ย Hello we would like to visit for a midnight snack เลยครับโอเคมา เฮ้ยรอบนี้ของแข็งขึ้นทั้งนั้นเลยอะ อ๋อมาแบบนี้แล้วก็ กูต้องวางแบบนี้อีกแล้วเหรอ แบบสายพานนะครับ เห็ดฟรีไปก่อนมึงจะบอกว่ามึงมาแต่เห็ดฟรีนะ อันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ นี่วางไว้ด้านหลังสุดเลยนะครับหยุดไว้ก่อน หยุดเวลาเอาไว้นะครับ นี่เก็บไว้ ต้องไว้ใช้กับตัวนักวิ่งนะครับ นิวเคลียร์มาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยช่อง2นั้นยังไม่มีเลยอะ รอก่อนรอก่อนรอก่อน โอ้มีแต่นิวเคลียร์เลยอะ สุดยอดมาก อันนี้จัดตรงนี้ไปก่อนนะครับ น้ำแข็งไปก่อน stop มันเอาไว้ หลุมศพกินอันล่างสุดไปก่อนนะครับ ไหนยังไม่มาเลยเนี่ย นี่ไปก่อนเอ้ยได้ cigarette รอก่อนรอก่อนตัวยิงไม่มาเลยนะครับ แต่เห็ดเมานี่มาเยอะซะเหลือเกินวางไว้ด้านบนสุดก่อนนะครับ อันนี้ด้านล่างก่อน โอ้ยมันแดกกันเอง แต่หัวกรวยนี่มันแข็งแกร่งกว่านะครับ โอเคครับครบแล้ว ต่อไปรออย่างเดียวนะครับ มันแดกกันเองนู่นด้านบนโคตรมัน <laughs> แดกกันเองโคตรมันอันนี้สองแถวตรงนี้ไปก่อนนี่ มันมาใกล้สุดแล้วนะครับ แดกอันนี้ไป เฮ้ยตรงนี้มีอยู่4อันเลยเหรอ ไปอีก หัวกรวยก็มาเถอะ เห็ดฟรีเหรอตรงนี้ไปไอหัวกรวยมาด้านบนใช่ไหมนี่ต้อง stop ไว้ก่อน แล้วก็เราต้องรีบขุดนี่ออกนะครับ เห็ดเมานี่มาเยอะเลยนะครับ น้ำแข็งก็มาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวใช้นี้ก่อน นี่น้ำแข็งไป มาแล้วมาแล้ว ไอของแท้มาแล้วไอตัว นักวิ่งนะครับ ให้มันมาก่อนให้มันมาก่อน มาเลยมา นี่กูดักไว้ตรงนี้เลยนะครับ <laughs> ดักไว้ตรงนั้นเลยนะครับมันจะได้กินแล้วก็มันจะเก็บเรียบไปเลย นิวเคลียร์นี้ไว้ใช้หลังๆเลยนะครับ มาสิ เวฟแรกกำลังจะมาแล้วนะครับ ตัวนี้นี่ถ้ามันกินไปนะครับมันจะโหดมากนั่นไง กลับไปเลยครับ บอกแล้วสุดยอดนะครับมาแล้ว เวฟแรกนะครับ เวฟแรกมาเร็วมาก กินไป นู่นไงครับแดกหมด เอา <laughs> โดนแดกตายห่าไปด้วย อะไรกัน นิวเคลียร์ไปก่อนก็แล้วกัน หายทั้งแมปครับสุดยอด อันนี้แดกไปด้วยนะครับ stop ไว้ก่อน แล้วก็นิวเคลียร์ไปอีก ตูม <laughs> หายฮะ มาเลยครับตรงนี้ เห็ดฟรีเพิ่มเข้าไป น้ำแข็งเดี๋ยวก่อนนะครับ มาเลยแดกเข้าไปนี่ แข็งเอาไว้ ก็ยิงมันไป เดี๋ยวรอนิวเคลียร์มาก่อน นิวเคลียร์ตรงนี้เหรอไป อี หายฮะ เอ้ยไอตัวนักเต้นมาอีกแล้ว นี่ขุดออกก่อนเอ้าขุดผิดชิบหายเอ้ย <laughs> ขุดผิดเฉยไป ด้านล่างไปนะครับ ด้านบนมาอีกแล้วเหรอไอ้นักวิ่งนะครับ นักวิ่งมันก็ต้องเจอกับเห็ดเมาของเรา พอต้านมันได้นะ เห็ด sniper ด้านล่างไปก่อน น้ำแข็งมา sniper นี้ด้านบนไปนะครับ ไง โอ้ยได้ตังมา เยอะแยะ นิวเคลียร์ครับเตรียมตัว ตูมนี่ ไงมึง มาเรื่อยๆเลย หมดที่ตั้งแล้วนิวเคลียร์กูระเบิดไปก่อนนี่แน่ อีกหนึ่งตัวโอ้ไม่ใช่แล้วมาเยอะขึ้นแล้ว น้ำแข็งไป นี่ไปอีก นิวเคลียร์ไปครับ ตูม สุดยอดโอ้มีแต่น้ำแข็งมาเลยอ่ะ น้ำแข็งเยอะแยะไปหมด น้ำแข็งไปก่อน เอาสิไม่ตายมันรู้ไป แล้วเวฟสุดท้ายก็มาถึงนะครับ มาถึงแล้วใช่ไหม sniper วางเอาไว้ มาเลย นี่ดักเอาไว้ก่อน นิวเคลียร์ครับไป หายอุ้ยได้ต้นไม้มาอีกแล้ว ด้านล่างหมดไหม ไม่เหลือครับผม แล้วเราก็เอาชนะมาได้นะครับด่านต่อไป มาแล้วนะครับเราก็มาขึ้นด่านใหม่กันแล้วนะครับมันให้เรามาประมาณนี้ใช่ไหม แรกๆแบบนี้เอาแมวไปก่อนก็แล้วกันนะครับ แมวไปประมาณนี้แล้วก็ อันนี้ไปบักเติบไป สองหัวไปก็แล้วกัน สองหัวไม่ต้องดีกว่า ไหนวะ ตัวนี้ไป โอเคมาครับประมาณนี้พอ เดี๋ยววางแมวไว้ทักตัวก็ได้ครับผมด่านเบาๆแบบนี้แมวมันก็เก็บเรียบนะครับแต่ถ้าด่านหนักๆนี่แมวไม่ไหวนะบอกเลยมาแล้วนะครับไอ้พวกนาสนตีนมันมาแล้วนะครับ โอเคกูก็ดักไว้อีกอ่ะ <laughs> ใช้แต่บักตึบนี่แหละอ่ะไปตึบไปแล้วหนึ่งนะครับ ด้านบนมาแล้ว เก็บแมวก่อนเก็บแมว ก่อนนะครับ ต้องให้ได้225นะครับขึ้นทีละ25เองนะครับน้อยนิดมากไปโอเคแมวมาแล้วจัดไปเลย1ตัวนะครับปืดปืด ปืดปืดนี่ เราต้องเล่นให้เลเวลสูงๆนะครับผมเพื่อความมัน <laughs> ไม่เพื่ออะไรหรอกกูเพื่อความมันอย่างเดียวมาครับพระอาทิตย์โอเคประมาณนี้พอนะครับ น่าจะพอไหวแล้วที่เหลือก็ ตัวนี้ไปเลย ธรรมดาธรรมดานะครับแต่ไม่ธรรมดาโอเคครับมาตรงนี้เลย วางพระอาทิตย์ไว้เยอะๆนะครับในน้ำอะไรแบบนี้ ว่าในน้ำมันไม่ค่อยมาเท่าไหร่ ไปอีกนี่ นี่แน่ ในน้ำมาแล้วครับพูดปุ๊บมาปั๊บ อุ้ยด้านล่างยังไม่มีตัวยิงเลยแมวซ่าตาลิบันครับ เอ้ยจะถึงแล้วโอเคยังทันอยู่ แมวซ่าอีกตัวหนึ่งนิดเดียวโอเคมาแล้วนะครับ2ตัว ถ้ามี2ตัวแบบนี้ไหวแน่นอน แต่เดี๋ยวค่อยสร้างตัวยิงไว้สักหน่อยก็แล้วกันครับในน้ำ เผื่อเอาไว้นะครับอันตราย ไปอันนี้ไปเลยนะครับใช้ ตัว ข้าวโพดนะครับมันจะสต็อปพวกซอมบี้ได้ด้วยนะครับ มาแล้วครับ wave แรกนะ เราต้องไหวให้ได้นะ wave แรกนี้ธรรมดาธรรมดา โอเค วางนี่เพิ่มไปอีกหนึ่ง รอไปก่อนครับเก็บตังรอไปยาวๆ ไปอีกหนึ่งนี่วางให้ครบทุกองค์เลย โหลดรอไปด้วยนะครับ โอเค อีกหนึ่ง เฮ้ยด้านล่างจะถึงแล้วนี่ แมวมาอีกเหรอ แมวตรงนี้ก็สักตัวก็แล้วกันนะ เก็บตังค์ซื้อแมวนะครับ บ้านใคร วางแมวในน้ำได้บ้างเนี่ย <laughs> วางแมวในน้ำก็ได้มีที่ไหน ยิงไป โอเคอีกหนึ่งตัวนะครับหนึ่งตัวเท่านั้น โอ้นูค้างเลยนะครับ เจอ ข้าวโพดของเราเข้าไป โอเคครับครบองค์แล้ว ที่เหลือก็ รอมันเล่นจบอย่างเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวรอแมวก่อน เอาอะไรอีกดีวะเนี่ยอีกสักชั้นก็แล้วกันนะครับ อันนี้ก็แล้วกันนะครับเอ้ยได้มาอีกแล้วเหรอโอ้ยได้มาหลายอันเลย แก้วมาก แมวไปอีกหนึ่งครับนี่ ยิงไปยิงไป ไหนไหนไหนเอ้ยจะถึงแล้ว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 แมวช่วยกันยิง โอ้ยเร็วมาก พอจะถึงนี่เร็วมาก ได้มาอีกแล้วเหรอ โอ้ยได้มาเยอะจริงนะครับ มาแล้วครับเว็บสุดท้ายก็มาถึงสักทีนะ ได้เจอของจริงก็รอบนี้แหละ ไหนไหนมาเลยมันจะโผล่มาจากน้ำหรือเปล่าวะ นั่นไงฮะพูดไม่ทันขาดคำนะครับเอ้ยกินแมวกูด้วยเหรอ โอ้ my god แดกแมวเฉย แดกเสร็จกูก็วางใหม่สิรออะไร ในน้ำนะครับในน้ำอันตรายมากตอนนี้ ไหวไหมด้านบน เสร็จหมดแล้วนะครับเหลือแค่ในน้ำปื๊บเรียบร้อย เอาชนะมาได้นะครับผมแก้วแมวแวววับมากนะครับ <laughs> โอเคแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็พักไว้เพียงแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับค่อยมาลุยต่อในคลิปหน้านะครับเหลืออีกเยอะเลยนะครับผมเล่นได้เรื่อยๆเลยนะครับเกมนี้เนี่ยโอเคสำหรับคลิปนี้ DZee Gamer ขอลาไปก่อนแล้วนะครับได้ต้นไม้มาเยอะแยะเลยนะครับผมโอเคสวัสดีไปละจุ๊บๆ